อ้าว ข่าวจากข่าวสดออนไลน์ของออกข่าวสวนร่มบุญเนาะ วอเตอร์เคสเป็นพืชที่ปลูกง่ายชอบน้ำอย่างที่นี่รดน้ำสามครั้งเช้าเที่ยงเย็นไม่ค่อยมีศัตรูพืชและโรคเท่าไรมันต้องมีศีลด้วยนะมันถึงจะไม่ค่อยมีศัตรูพืชนะ <laughs> นอกจากใส่ปุ๋ยชีวภาพแล้วก็ต้องนะ ก็จะต้องใส่ศีลเข้าไปด้วย อาจมีหนอนหรือเพลี้ยบ้างแต่ใช้วิธีเด็ดทิ้งให้เหลือแต่โคนรอบๆก็ รอบๆต้นก็ใส่ปุ๋ยต้นก็แตกขึ้นมาใหม่ปลูกเสร็จไม่เกินหนึ่งเดือนทยอยเก็บได้แล้วเพราะแตกไวมาก ยิ่งถ้าใส่ขี้หมูหากไม่มีขี้หมูไบโอก็ใช้ขี้หมูที่เรียกว่าสุกรขุนแต่พรมน้ำให้ชื้นแล้วค่อยกลับกองคือเอาไปหมักก่อนนะเนาะ ไปหมักไปอะไรก่อน เพื่อให้มันคลายความร้อนก่อนเพราะถ้านำมาใส่ผักเลยจะตายเพราะอากาศร้อน ส่วนการเก็บแนะนำให้หักด้วยมือ จริงๆเนี่ยปุ๋ยเนี่ยนะจะใช้มูลสัตว์ก็ได้จะใช้พืชก็ได้นะแล้วแต่แล้วแต่มีอะไรเราก็ใช้อันนั้นแหละอ้าวใครมีมูลสัตว์ใช้มูลสัตว์ใครมีพืชใช้พืชนะ เลือกเอานะใครมีอะไรก็ใช้อันนั้น แต่เราไม่ใช้สารเคมีนะ ส่วนการเก็บ เก็บวอเตอร์เครสแนะนำให้หักด้วยมือไม่แนะนำให้ใช้มีดตัดเพราะถ้าใช้มีดตัดการแตกขึ้นมาใหม่ของต้นจะช้ากว่าที่หักด้วยมืออ้าวกลายเป็นอย่างนั้นนะเทคนิคเขานะแล้วแต่ที่เนาะเทคนิคไม่เหมือนกัน นะ ทั้งนี้นะพื้นที่ปลูกหนึ่งงานก็มีรายได้ต่อเดือนประมาณ หนึ่งถึงสองหมื่น บาทนะซึ่งวอเตอร์เครสปลูกง่ายเหมาะสำหรับคนที่อยากปลูกเป็น อยากปลูกเป็นรายได้เสริมหรือรายได้หลักก็ได้ถ้าสามารถหาตลาดรองรับได้นะจริงๆเรามีตลาดรองรับเพราะเรามีศีลนี่แหละนะเราปลูกก็ปลูกอย่างมีศีลนะไปขายก็ขายอย่างมีศีล ก็เลยมีตลาดรองรับลูกค้าก็ชอบนะผลผลิตก็ดีด้วยแล้วพระพุทธเจ้าก็ตรัสนะพืชพันธุ์ธัญญาหารที่ทำด้วยคนมีศีลเนี่ยจะนะจะคนกินจะแข็งแรงอายุยืนนะนะเราขายถูกด้วยของดีราคาถูกซื่อสัตย์มีน้ำใจเลยแล้วก็สารพลังกับหมู่มิตรดีองค์ประกอบดีๆนะก็มีตลาดรองรับ เพราะตอนนี้ผู้คนสนใจเรื่องสุขภาพมากขึ้น ที่สำคัญวอเตอร์เคสทำอาหารได้หลายอย่าง แม้แต่ผู้ไม่มีความรู้ด้านเกษตรก็ปลูกได้และยังปลูกได้ทุกฤดู แต่หน้าร้อนแนะนำปลูกรอบๆต้นไม้ใหญ่ กรณีไม่มีสแลนเนื่องจากวอเตอร์เครสไม่ชอบแดดจัดมากนะประมาณสัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็พอนะหมายถึงเขาต้องการแดดแค่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ต้องการมากนะ อ้าวคุณสุริยาให้คำแนะนำกรณีคนในเมืองหรือคนที่ไม่มีที่ดินเยอะๆอยากจะปลูก watercress ว่า อยู่คอนโดหรือบ้านจัดสรร พื้นที่เพาะปลูกอาจมีน้อยหรือไม่มีเลยก็ปลูกแบบเป็นกระเช้าแขวนห้อยไว้ตรงรั้วหรือระเบียงที่บ้านก็ได้ พอประมาณ ห้าหก เดือนแนะนำให้หักยอดแล้วปลูกใหม่ต่อ เพราะ พอตอของ watercress เริ่มแก่แล้วหน้าใบจะเริ่มเล็กลงถึงแม้ว่าจะใส่ปุ๋ยแล้วก็ตามดังนั้นต้องเปลี่ยนดิน ปักปลูกใหม่นะ โอ้โหนี่ผักสวนร่มบุญนี่ไม่เบาอ่ะเนี่ย แม้สวนร่มบุญปลูก watercress ค่อนข้างเยอะแต่ก็ปลูกพืชผักสวนครัวและผลไม้นานาชนิดด้วยไม่ว่าจะเป็นมะเขือพริกแตงกวามะเขือเทศฟักทองรวมทั้งเห็ดและแตงโม ฉะนั้น ผลผลิตที่มีที่นี่จึงมีทุกวันสลับหมุนเวียนกันไป ถ้าใครได้กินผลไม้ของสวนร่มบุญจะติดใจเพราะรสชาติหวานอร่อยแบบธรรมชาตินะสนใจต้องการซื้อผลผลิตอินทรีย์หรืออยากเข้าไปชมสวนติดต่อสอบถามได้ที่ นะศูนย์ แปด หนึ่ง แปด ศูนย์ เก้า หนึ่ง เก้า ศูนย์ เก้าหรือ ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง เก้า ศูนย์ ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง เก้า แปด เก้า แปด ศูนย์ ภาวินีเจริญยิ่งงั้นนะอ๋ออันนี้สงสัยเบอร์ของทางสื่อใช่ไหม ทางสื่อสื่อของ ข่าวสดออนไลน์นะก็ได้นะเอาดีนะโอ้โหอาสาเป็นเป็นไกด์ให้เลยนะ <laughs> นะ สื่อสารมวลชน ก็สื่อข่าวคราวที่ดีนะอนุโมทนาด้วยกับข่าวสดออนไลน์นะ หาเนื้อหาที่ดีๆนะหมายความว่าออกข่าวนี่นอกจากจะออกข่าวโอ้ความเดือดร้อนความทุกข์ทรมานที่มันแก้ไม่ได้แล้วนี่นะ ก็พยายามออกข่าวที่แบบนี้แหละนะข่าวที่เป็น ข่าวที่แก้ปัญหาได้นะนะข่าวดีๆที่เออประพฤติปฏิบัติอย่างไรนะมีที่ไหนที่ไหนที่ประพฤติปฏิบัติอย่างไรแล้วแก้ปัญหาต่างๆได้แก้ปัญหาสุขภาพเศรษฐกิจอย่างนี้เป็นต้นนะแก้ปัญหานั้นนี้ได้พัฒนาเรื่องนั้นเรื่องนี้ได้เป็นประโยชน์ต่อคนนั้นคนนี้ได้อย่างนี้เป็นต้นนะ ออกข่าวแก้ปัญหาและพัฒนาได้สำเร็จก็ดีนะคือสื่อแต่ละสื่อเนี่ยถ้าเป็นไปได้นะนอกจากออกข่าวปัญหาต่างๆแล้วว่าเออมันมีปัญหาเรื่องนั้นเรื่องนี้แล้วนี่นะควรจะออกข่าวที่ วิธีการที่แก้ปัญหาได้นะ บุคคลหรือว่าหมู่กลุ่มที่แก้ปัญหาได้นะว่าใช้วิธีการไหนแก้ปัญหาได้ด้วย การอ่านข่าวจะได้ไม่เครียดเกินไปนะ การอ่านข่าวหรือติดตามข่าวอ่านข่าวฟังข่าวติดตามข่าวก็จะได้ไม่เครียดเกินไปไม่งั้นเครียดตายเลยนะดูข่าวไปแล้วก็โอ้ไม่มีทางออกเลยไม่มีทางออกเลยเครียดได้ทางออกเลยเงี้ยมันก็เครียดนะอันนี้มีทางออกด้วยเนี่ยมันก็ดีนะ จริงๆควรนำเสนอนะเพราะคนทุกข์ในโลกเนี่ยเยอะอยู่แล้วล่ะนะข่าวทุกข์ๆนี่คิดว่าเยอะอยู่แล้วล่ะ คนเดือดร้อนคนทุกข์เรื่องนั้นเรื่องนี้นี่เยอะอยู่แล้วล่ะ แต่วิธีการแก้ปัญหาความเดือดร้อนนี่แหละที่มันไม่เยอะ วิธีแก้ปัญหาความเดือดร้อนได้สำเร็จนี่แหละที่มันไม่เยอะ แล้วออกแต่ความข่าวความทุกข์ความเดือดร้อนอย่างนั้นอย่างนี้มีปัญหาอย่างนั้นอย่างนี้เสร็จแล้วก็แก้ไม่ได้ และจิตใจของคนที่ติดตามข่าวนี่จะสดชื่นหรือจะหดหู่ล่ะ ก็หดหู่ น่าจิตใจก็เป็นทุกข์ไปเรื่อยเลยไม่มีทางแก้ไม่มีทางแก้ไม่มีทางแก้ แต่ถ้าออกข่าวที่ว่าโอ้มีปัญหานั้นนี้นะมีทางแก้แบบนี้ปัญหานั้นนี้มีทางแก้แบบนี้โอ้โหแก้ได้สำเร็จแบบนี้แบบนี้แบบนี้นะเอ่อการแก้ปัญหาที่สำเร็จเนี่ยนะอันนี้เนี่ยนะถ้าสื่อในประเทศไทยหรือในโลกก็ตามนะพยายามสื่อสารการแก้ปัญหาที่สำเร็จว่าทำแบบนี้แก้ปัญหาได้สำเร็จทำแบบนี้แก้ปัญหาได้สำเร็จเนี่ย มันจะเป็นประโยชน์ คนคนติดตามก็อยากติดตามนะอุ้ยแก้ปัญหาแบบไหนสำเร็จแก้ปัญหาแบบไหนสำเร็จใช่ไหมคนติดตามก็อยากติดตามเพราะมันแหมเหมือนหนังไทยนะ happy ending อะไรอย่างงี้เป็นต้นนะ ให้เป็นหนังไทยหนังพุทธะหน่อยหนังพุทธะนี่ happy ending นะจบด้วยความสุขคือพ้นทุกข์นะจบด้วยความพ้นทุกข์จบด้วยความพ้นทุกข์มันจะมีปัญหาทุกข์อะไรเดือดร้อนอะไรมาก็จบด้วยความพ้นทุกข์ นะ ปฏิบัติแบบนี้พ้นทุกข์นะอย่างนี้เป็นต้นนะทำกสิกรรมไร้สารพิษเศรษฐกิจพอเพียงปฏิบัติศีลสมาธิปัญญาที่ถูกตรงกับวิถีชีวิตปกตินี่แหละที่ทำกสิกรรมไร้สารพิษไปทำสัมมาอาชีวะไป นะแล้วก็พ้นทุกข์ไปอย่างนี้เป็นต้นนะ อันนี้น่าน่าที่จะออกข่าวคราวกันให้มากๆมากๆนะก็เป็นประโยชน์นะไปที่ไหนที่ไหนก็แล้วแต่นะเห็นที่ไหนที่ไหนที่ทำแล้วโอ้อันนี้ประสบความสำเร็จดีอย่างนี้เป็นต้นนะ อันเนี้ยดี น่าน่าออกข่าว มีไม่กี่วันนี้ก็ทางสวนร่มบุญก็ส่งเห็ดขึ้นมานะโอ้โหส่งมาเป็นสิบสิบกิโลเลยนะมีภาพไหมล่ะโอ้ภาพเห็ดจากสวนร่มบุญนะนะ นะ มาวันก่อนก็ส่งเห็ดมานะโอ้อนุโมทนาสวนร่มบุญด้วยเห็ดไร้สารพิษนะ เห็ดน้ำเห็ดนางฟ้านะเห็ดนางฟ้า ไร้สารพิษ นะ ก็ปลูกแบบไร้สารพิษเลยนะเพาะก็เพาะไร้สารพิษเรามาเลี้ยงอย่างไร้สารพิษเลยโอ้ได้เยอะออกเยอะว่างั้นนะเห็ดก็ออกเยอะ พอเพิ่มศีลไปก็จะรู้เทคนิคในการทำเห็ดนะเขาก็รู้เทคนิคในการทำเห็ดให้มันออกได้ดีโดยที่ประหยัดด้วยนะไม่ได้เปลืองอะไรเลยประหยัดเรียบง่ายทำยังไงนะมีมีเทคนิคอยู่นะเอาก็ไปเรียนรู้เทคนิคเอากันละกัน นะท่านใดสนใจนะอย่างนี้เป็นต้นนะ ดีนะดีมากเลย นะวันก่อนก็มี เห็ดนะจากสวนร่มบุญเมื่อวานนี้เราออกข่าวไปแล้วนะเห็ดจากสวนร่มบุญเนาะเมื่อวานนี้ออกข่าวไปอยู่ <laughs> เห็ดจากสวนร่มบุญเมื่อวานออกข่าวไปอยู่เหมือนกัน <coughs> นะนั่นไงนั่นไงนั่นไงนะโอ้มาถึงแล้วนะเห็ดจากสวนร่มบุญนะ อ่าอนุโมทนาบุญด้วยขอบคุณอนุโมทนาด้วยนะ เห็ดมาถึงภูผาฟ้าน้ำแล้วเมื่อวานกินแล้วต้มยำต้มยำโอ้แซ่บหลายแซ่บหลายนะ <laughs> ต้มยำเห็ดนะ กินสองถ้วยเลยเมื่อวานนะ <laughs> นะดีกินรสชาติดีเห็ดไร้สารพิษ นะ ดีอนุโมทนาด้วยนะ พี่น้องเราก็ได้ทานอาหารไร้สารพิษกันนี่แหละมีอะไรก็ส่งให้กันไปกันมาส่งกันไปกันมานะ เนี่ยพวกเราทำอาหารไร้สารพิษกัน เนี่ย